นะ เนื่องจากฝนจะตกแล้วก็ กรรมฐานกัน ฝนจะวัดตบะวัดใจเรา ฝนดีใจ ไอ้เครื่องแดงๆนี่ถ้าเปียกฝนจะมาตั้งข้างนอกนะ เดิมทีเห็นตั้งกันอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ตั้งแดงอยู่อย่างนี้
ใส่ถุงพลาสติกกัน
ว่าให้เราถ้า ตั้งนอกต้องไม่เปียกฝน นะ สมทานกรรมฐานร่วมกัน กล่าวนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ สมาธิเบื้องต้น เบื้องกลาง และเบื้องปลาย จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดรู้ อยู่ในปัจจุบันธรรม อันมีเสียงธรรม และลมหายใจเป็นต้น นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ อาจจะรีบทำจิตให้สงบหน่อย สมาทานเสร็จแล้วอาจจะต้องไปนั่งต่อกันที่บ้าน <laughs> ที่กุฏิ แล้วแต่นะ เรามีหลายรูปแบบ อธิษฐาน น้ำมนต์เป็นน้ำฝน อธิษฐานในจิตเรานี่นะ ฝนที่ตกมา เปรียบดังพุทธมนต์ จงกลายเป็นพุทธมนต์ น้ำมนต์พรมจริงๆนี่ยังไม่ทั่วถึงกันได้มากขนาดนี้ นี่ เป็น พิเศษจริงๆนั่นแหละ มีความพิเศษ ให้เป็นสิริมงคล ตกต้องไปถูกผู้ใด ขอให้เกิดความ เจริญรุ่งเรือง ขอให้ขจัดปัดเผา โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย มารทั้งปวง การที่เรานึกอยู่ในจิตอย่างนี้เขาเรียกนั่นแหละอธิษฐานแหละ อธิษฐาน ถามว่าเป็นได้จริงไหมจริงสิ เราอธิษฐานจริงๆจะปลอมได้ไงจริงเป็นได้จริง เขาแห่แหนกันอยากจะให้ฝนตก ยังไม่ตกให้เลยนะ เอาล่ะนี่ถึงเวลานั่งกรรมฐาน นั่งไปพักหนึ่งเอาละ มาละ ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคล นู่นนะเรานึกถึงวัดสาวาลาหกเทพบุตรเอ่ย ลุกขภุมมะทั้งหลายอากาศสถะเทวดาเนี่ยพวกเนี้ย ล้วนแต่มีจิตมีวิญญาณมีความเป็นทิพย์ทั้งนั้น มากกว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ มันจะรู้ไหมว่าเรานั่งกันอยู่รู้ รู้ไหมมนุษย์เรียกว่าเปียกรู้ ที่เปียกโอ้มนุษย์เราเห็นแต่มนุษย์โดนฝนแล้ววิ่งกัน โดยอาการทั้งหลาย มีการวิ่งเป็นต้น แต่มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งโอ้ มีความยินดี ในฝนที่ตกไป ในน้ำฝนที่ลงมา เขากล่าวคำแต่ไพเราะไพเราะเนี่ยนะ ก็จะเกิดผลขึ้นมา ตัวนี้เป็นการเจริญพรหมวิหารสี่ไปในตัว นะ การที่เราไม่ถือว่าฝนมาเบียดเบียนเรา นำความดีความรุ่มชุ่มเย็นมาให้เราต่างหาก นี่มา แล้วก็จะเกิดเป็นสิริมงคลเป็นพรหมวิหาร เมตตา เมตตากรุณา มุทิตานี่ อุเบกขา อุเบกขา สรรพสัตว์ทั้งหลายอื่นๆล้วนแต่ล่าเริงยินดีเมื่อมีสายฝนลงมาเนี่ยนะ สัตว์บกนี่แหละไม่ใช่เฉพาะปลาอย่างเดียว สัตว์บกทั้งหลายนี่แหละ เราเคยเห็นโอ้ไปอยู่ในป่านี่ กลางวันเนี่ยฝนตกหนักขึ้นมา อยู่ๆแรงๆฝนตกหนัก เราเดินอยู่นี่ไปเหยียบใบไม้ลื่นเห็นแต่ตะเข็บตะขาบตัวแดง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 เลยมันเริ่มออกจากหลุมจากรูมา มันดีใจที่ได้กลิ่นน้ำฝนได้ไอน้ำฝน จะออกมา เปียกนะเขาออกมาเปียกไม่ใช่หนีฝนนะ เดิมเขาอยู่ในรูนู้น ตะขาบบอกว่าเราไม่รู้ไปเดินเหยียบใบไม้ พอมันลื่นมาเห็นตัวหนึ่งโอ้ตอนนี้แหวกดูโอ้ยทั้งนั้นเลยนี่ ก็เลยต้องระมัดระวังในการที่จะเหยียบจะย่าง นะ ต่อไปแผ่เมตตา แผ่เมตตา อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย บุพการีผู้มีพระคุณทั้งหลาย มนุษย์หญิงก็ดี ชายก็ดี ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่เป็นมิตรก็ดี หรือจะเป็นศัตรูก็แล้วแต่ ตลอดขึ้นไปถึง พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เทพพยดา เทพธิดาทั้งหลาย ต่ำสุดล่างลงไป ถึงสัตว์ในนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ และอีกทั้ง ผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ที่ได้ถวาย ภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน ไว้ในพุทธศาสนา ขอให้ท่านทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวมา ทั้งหมดแล้วนี้ จงมีสิทธิ์ มีส่วนได้ ในบุญกุศลนี้ เหมือนกับท่านทั้งหลาย ได้กระทำด้วยตนเอง ทั้งสิ้นด้วยเทอญ กราบลาพระกรรมฐาน พร้อมกัน งามๆ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ การนั่งไปทำกันเอาเองนะ ทำต่อ